ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Khun Nuchie แล้วนะคะ วันนี้นะคะนุชชี่ก็มาตามคำเรียกร้องเลยนะว่า Khun Nuchie ให้มาสปอยต่อหน่อยนะคะ กับใน Dr. Cutie คุณหมอหน้าใสป่วนหัวใจท่านแม่ทัพ และในตอนนี้นะคะก็มาพบกับที่พระเอกอะเล่นบทโหดนะ เนื่องจากพระเอกอะได้ไล่นางเอกให้ไปแต่งงานกับสาวใช้นะคะเพราะเขาแอบไปเจอว่านางเอกกับสาวใช้อะแอบมีความสัมพันธ์กัน พระเอกก็เลยเสียใจอย่างหนักแล้วก็ต้องยอมไล่นางเอกให้ไปแต่งงานกับสาวใช้คนนั้นนะ ส่วนคุณหนูหนิงเอ๋อก็แอบเอายาเสน่ห์ใส่ลงไปในน้ำให้ทางพระเอกดื่ม เฮ้ยต้องไปตามต่อจริงๆอะว่าทั้งพระเอกแล้วก็ทั้งนางเอกนะ เจอศึกหนักครั้งนี้เขาจะรอดไปได้หรือเปล่า แล้วใน EP นี้นะก็มีฉากตลกๆของท่านแม่ทัพเยอะมากๆเลยนะ คือทำให้แบบว่าหมดคราบความเป็นท่านแม่ทัพในฉายาอสูรคะนองศึกกันไปเลย โอเคก็ได้เวลาแล้วนะคะ ไปฟังกันต่อเลยดีกว่า เย้ แต่ก่อนไปอย่าลืมทำอะไรนะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะ
ต่อจากตอนที่แล้วที่นางเอกถูกลูกชายของเสนาซุนซ้อมอย่างหนัก และพระเอกก็มาช่วยนางไว้ได้ทัน แต่พระเอกกลับไม่ยอมแสดงตัวว่าเขาได้ช่วยนางไว้ แล้วพระเอกยังได้บอกให้พระรองมาบอกนางเอกด้วยว่า เขาอนุญาตให้นางไปอยู่เป็นผู้ช่วยของพระรองได้แล้ว นางเอกก็ถึงกับอึ้งเลยว่าทำไมพระเอกถึงได้มีคำสั่งแบบนั้น หรือว่าเขาไม่ต้องการนางแล้ว ต่อมาพระรองได้ชวนนางเอกไปที่แห่งหนึ่ง ซึ่งนางก็ได้มาเจอว่าตระกูลซุนถูกโค่นล้มอำนาจแล้ว เพราะพระเอกได้เปิดโปงแผนชั่วของพวกเขาทั้งสองคนต่อฮ่องเต้ พ่อลูกคู่นี้จึงหนีไม่รอด นางเอกก็ดีใจที่ตอนนี้ศัตรูที่มาทำร้ายครอบครัวของนางได้ถูกกำจัดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ใต้เท้าเฉินเท่านั้นที่ยังลอยนวลอยู่ หลังจากเหตุการณ์นี้พี่น้องตระกูลคังก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เพราะพระเอกไม่ยอมมองมาที่หนิงเอ๋อเลย พี่ชายของนางจึงได้ให้นางเอายาเสน่ห์ไปใส่ในเหล้าให้พระเอกดื่ม และสาวใช้ชุนหัวก็ได้มายินเข้า นางเลยอยากเปิดโปงแผนการชั่วของสองพี่น้องคู่นี้ แต่บังเอิญนางทำแก้วตกแตก พี่น้องคู่นี้จึงไม่ปล่อยนางไว้ พวกเขาเอาชุนหัวไปขังไว้แล้วก็เฆี่ยนตีอย่างหนัก พอนางเอกรู้ว่าสหายคนสนิทของนางถูกจับ นางก็รีบเข้าไปช่วยทันที โดยจริงๆแล้วชุนหัวไม่รู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิง นางจึงตกหลุมรักนางเอก เพราะนางเอกคอยช่วยเหลือนางอยู่ตลอด และครั้งนี้ก็เหมือนกัน นางเอกได้กอดชุนหัวไว้เพราะนางหนาวแล้วก็เจ็บแผลมาก แต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็เปิดประตูมาเจอภาพบาดตาบาดใจ เพราะนี่มันเป็นแผนซ้อนแผนของพี่น้องตระกูลคัง พวกเขาเฆี่ยนตีชุนฮัวเพื่อหลอกล่อให้นางเอกมาหาชุนฮัว แล้วก็โบยความผิดว่าพวกเขาทั้งสองคนลักลอบได้เสียกัน พระเอกเห็นดังนั้นจึงได้สั่งลงโทษนาง ให้นางแต่งงานกับชุนฮัวในอีก3วัน หลังจากนั้นก็ให้นางออกจากจวนทันที นางเอกได้ฟังดังนั้นก็เสียใจมาก เพราะพระเอกไม่ฟังเหตุผลของนางเลย ส่วนพระรองเขาก็ได้ไปต่อว่าพระเอกว่าทำไมท่านพี่ถึงได้ใจร้ายกับนางเอกนัก คิดจะไล่นางก็ไล่นางง่ายๆแบบนี้หรอ ทางด้านนางเอกนางรู้แล้วว่าพระเอกตัดนางทิ้งแน่ๆ แต่นางอยากแน่ใจก่อนจะจากไป นางจึงได้แอบพบพระเอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น นางขอให้เขาให้อภัยนางได้ไหม ท่านจะลงโทษข้าว่าข้าเป็นคนหน้าเงิน หรือลงโทษว่าข้าดูแลท่านไม่ดีก็ได้ แต่อย่าไล่ข้าออกไปแบบนี้เลยนะ สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องตัดใจ เพราะเขาคิดว่าที่นางเคยบอกเขาว่านางมีคนในใจอยู่แล้ว ที่แท้คนคนนั้นก็คือชุนฮัวนี่เอง ไม่ใช่เขา เขาจึงได้บอกกับนางเอกว่าข้าไม่ต้องการเจ้าแล้ว เจ้าหมดประโยชน์แล้ว นางเอกก็เลยต้องเดินออกจากห้องของพระเอกทั้งน้ำตา ส่วนพระเอกก็เสียน้ำตาลูกผู้ชายเป็นครั้งแรก และเขายังแอบกอดพัดที่นางเอกเคยใช้ด้วย หลังจากคืนนั้นในเมื่อนางเอกถูกกำจัด หนิงเอ๋อก็เริ่มแผนการของตัวเอง นางเอายาเสน่ห์ใส่ลงไปในเหล้าให้พระเอกดื่ม พระเอกเขากำลังเศร้าเรื่องของนางอยู่แล้ว เขาจึงดื่มอย่างหนักเลย หนิงเอ๋อเลยพาพระเอกมาที่หอนอนของนาง จากนั้นพระเอกก็เห็นภาพเลือนลาง เขาเห็นหนิงเอ๋อเป็นนางเอก เขาจึงได้โอบกอดนางไว้ เพราะเขาเสียใจกับการกระทำของตัวเอง แต่เมื่อเขาได้สติ เขาก็รู้ว่าถูกหนิงเอ๋อหลอกซะแล้ว เขาจึงพยายามฝืนตัวเอง แล้วก็รีบเดินกลับไปหานางเอกให้นางเอกช่วย ซึ่งตอนนั้นนางเอกได้ปล่อยผม พระเอกก็ไม่เห็นภาพเลือนลางว่านางเป็นผู้หญิง จากนั้นแล้วพระเอกก็เป็นลมล้มสลบไป ต่อมาพ่อบ้านเซิ่งได้มาตามตัวพระเอกกลับห้องนอน และพระเอกยังได้ฝันถึงนางเอกด้วยว่าพวกเขาทั้งสองคนได้ครองคู่รักกัน ได้แต่งงานดังใจหวัง แล้วเขาก็จุมพิตนาง แต่พอพระเอกตื่นเขาก็ปวดหัวอย่างแรง แล้วเขาก็คิดว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น และเขาก็จำได้ว่าเขาเห็นนางเอกเป็นผู้หญิง แล้วตอนนี้นางเอกอยู่ไหน พ่อบ้านเซิ่งก็คืองงเลย เพราะว่านางเอกกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับชุนฮัว แล้วก็จะออกจากจวนนี้แล้ว พระเอกจึงได้มีคำสั่งยกเลิกงานแต่งนั้นซะ แล้วก็เรียกตัวนางเอกเข้ามาหาพระเอกโดยทันที เมื่อนางเอกรู้เรื่องเข้านางเอกก็ดีใจที่ไม่ต้องแต่งงานแล้ว แต่นางก็ยังกังวลอยู่ว่า หรือว่าเมื่อคืนพระเอกจำได้ว่านางเป็นผู้หญิง และเมื่อนางเจอพระเอก พระเอกก็ให้นางตรวจดูเหล้าที่เมื่อคืนเขาดื่ม นางเอกก็เจอว่าในเหล้านี้มันมียาเสน่ห์ คนที่กินเข้าไปจะมองเห็นคนตรงหน้าเป็นคนรักของตัวเอง พอเรื่องนี้กระจ่างทั้งแม่ของพระเอกและพระเอกต่างก็ลงโทษไล่สองพี่น้องตระกูลคางออกจากจวนทันที เพราะไม่ใช่แค่คดีที่วางยาท่านแม่ทัพ ยังมีคดีที่สองพี่น้องวางแผนใส่ร้ายนางเอกตั้งแต่เรื่องครีมกระปุกนั้นที่แม่ของพระเอกทาแล้วผื่นขึ้น พระเอกจึงโมโหอย่างมาก พวกเขาใส่ยาเสน่ห์ให้เขากินไม่เป็นไร แต่นี่เจ้ากลับปักปำนางเอกข้ายอมไม่ได้ สองพี่น้องนี้เลยโดนเด้งออกจากจวนทันทีแทบไม่ทันเลย นางเอกก็ดีใจอย่างมากที่นางสามารถกลับมาคืนตำแหน่งเดิมได้แล้ว แถมนางยังประทับใจที่พระเอกเห็นความสำคัญของนางด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มแผนการพิสูจน์ว่านางเอกเป็นผู้หญิงหรือไม่ เพราะพระเอกฉลาดมาก เขาจำได้ว่าเขาเห็นนางเป็นผู้หญิงเมื่อคืนก่อน เขาจึงได้วางแผนตามสืบเรื่องนี้ให้ได้ ส่วนนางเอกนางก็กังวลเหมือนกันว่าพระเอกจะสงสัยนางหรือไม่ นางจึงได้ไปปรึกษาน้าหงที่หอนางโลม น้าหงจึงได้ให้เสื้อมาตัวหนึ่ง ที่เมื่อผู้หญิงใส่แล้วก็จะเหมือนกับผู้ชายทันที ตอนนี้แค่ให้เจ้าเอาหน้าอกไปให้พระเอกจับเท่านั้น พระเอกก็จะเชื่อว่าเจ้าเป็นผู้ชาย ตอนแรกนางก็ตกใจว่าน้าหงจะให้นางทำอย่างนั้นได้ยังไง แต่นางก็ลองดู นางพยายามหลอกล่อให้พระเอกจับหน้าอกตัวเองเพื่อพิสูจน์ แต่พระเอกมีหรือจะหลงเชื่อในเมื่อเขาฉลาดมาก เขาก็ใช้แผนซ้อนแผนทำชุดของนางเอกเปียกเพื่อให้นางเอกไปเปลี่ยนชุด แล้วเขาก็แอบไปดูตอนนางเปลี่ยนเสื้อ ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วนางเป็นผู้ชาย เป็นเพราะโชคดีที่นางเอกก็รู้ทันเหมือนกัน นางจ้างให้ชายคนหนึ่งมาเปลี่ยนเสื้อให้พระเอกดู สุดท้ายแล้วเมื่อนางเอกไปอาบน้ำ พระเอกก็ตามไปดูเพราะเขาไม่เชื่อว่านางเป็นผู้ชาย และแล้วก็พิสูจน์ได้ว่านางเป็นผู้หญิง เขาเห็นเต็มๆสองตาเลย เขากลับไม่โกรธนางที่นางเอามาหลอกเขา แถมเขายังดีใจมากด้วยที่รู้ว่านางเป็นผู้หญิง เพราะเรื่องนี้เองจึงทำให้เขายิ่งนอนไม่หลับ เพราะเขาเอาแต่คิดถึงนาง เขาเอาแต่ฝันถึงนาง แล้วเขาก็ฝันว่าพวกเขาทั้งสองคนกำลังพอดรักกัน และเขาก็ทนคิดถึงนางไม่ไหว เขาจึงได้ไปหานางที่หอนอน แต่ปรากฏว่านางเอกอยู่กับน้องชายของตัวเอง พวกเขาทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แถมพระรองยังรู้ด้วยว่านางเอกเป็นผู้หญิง เรื่องนี้ก็เลยทำให้พระเอกรู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกัน ต่อมาพระเอกก็ใช้แผนการให้นางเอกมาอยู่ใกล้ๆเขา แล้วก็หลอกถามว่าหากนางเป็นผู้หญิงนางจะชอบผู้ชายแบบไหน ชอบแบบเขาหรือว่าชอบแบบน้องชายของเขา นางเอกก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ แล้วนางยังบอกพระเอกด้วยว่าก็นางเป็นผู้ชายนางจะไปรู้ได้ยังไง และในเมื่อพระเอกหลอกล่อให้นางเอกพูดออกมาหลายวิธีแล้ว นางก็ยังปากแข็งอยู่ เขาเลยใช้แผนการขั้นเด็ดขาด นั่นก็คือ เขาได้ใช้วิชาตัวเบา ลอยมาอยู่ตรงหน้าของนาง ท่ามกลางกลีบดอกไม้สุดแสนจะโรแมนติก แล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าชอบไหมล่ะ เจ้าเคยบอกข้าว่าผู้หญิงชอบแบบนี้นี่ นางเอกก็คือเขินอย่างแรง แล้วนางก็เลยขอตัวดีกว่า แต่พระเอกกลับดึงตัวของนางไว้ แล้วก็บอกว่าข้าไม่ได้อนุญาตให้เจ้าไป หรือว่าเจ้าละอายใจที่เจ้าเป็นผู้หญิง ข้ารู้หมดแล้วว่าเจ้าอ่ะคือผู้หญิงที่ปลอมตัวมา สุดท้ายแล้วนางเอกก็เลยต้องยอมรับความจริงว่านางคือผู้หญิงจริงๆ แต่ที่นางไม่กล้าเปิดเผยตัวตนเป็นเพราะนางกลัวว่าพระเอกจะไม่ให้นางอยู่ใกล้ๆเขาอีก ซึ่งเรื่องนี้พระเอกไม่โกรธนางเลยสักนิด แถมยังดีใจสุดๆด้วยที่นางเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็เลยใช้แผนการเปิดเผยใจของตัวเองให้นางรู้ โดยเขาสั่งให้คนรับใช้ในจวนลากิจในวันนี้ทั้งหมด เพราะเขาเองอยากอยู่ด้วยกัน2ต่อ2กับนาง แล้วพระเอกก็ได้เตรียมชุดให้นางเอกได้สวมใส่ เมื่อนางเปลี่ยนชุด พระเอกก็ตกตะลึงในความงามของนาง แล้วเขาก็ยังชมนางเอกด้วยว่าชุดที่เขาเตรียมมาให้นางช่างเหมาะสมกับนางยิ่งนัก พระเอกเผยใจให้นางเห็นว่าเขาเอาใจใส่ดูแลนางสุดๆ แต่นางเอกกลับเขินอายเพราะนางกลัวว่าคนจะมาเห็นเข้า พระเอกเลยบอกไปว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่ในจวนเลยสักคน ข้าได้จัดการเรื่องนี้ไว้หมดแล้ว นางเอกก็เลยอึ้งในความเจ้าเล่ห์ของพระเอก พอตกกลางคืนพระเอกก็เตรียมดอกไม้ไฟให้กับนางเอก พวกเขาทั้งสองคนได้ดูดอกไม้ไฟร่วมกัน แล้วนางเอกยังได้พูดถึงอดีตด้วยว่า หลังจากที่พ่อแม่ของนางเสียชีวิต นางก็ไม่เคยได้ดูอะไรแบบนี้เลย แล้วพระเอกก็บอกให้นางขอพร นางเอกก็เลยหลับตาขอพร นางขอให้นางได้อยู่เคียงข้างกับพระเอกตลอดไป พอนางลืมตาขึ้นมาก็เจอว่าพระเอกอยู่ตรงหน้า นางเลยถามพระเอกว่าท่านไม่ขอพรบ้างหรอ พระเอกเลยบอกว่าพรของข้าก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วไง จากนั้นพระเอกก็จุมพิตนางเอกทันที แล้วคืนนี้ก็เป็นคืนที่แสนหวานของพวกเขาทั้งสองคน หลังจากคืนนั้นแม่ของพระเอกก็สงสัยในตัวนางเอกกับพระเอก เพราะหลานชายของนางมาบอกนางว่าเมื่อคืนเขาเห็นพระเอกกับนางเอกจูบกัน ส่วนคนในจวนก็เริ่มซุบซิบนินทาที่พระเอกกับนางเอกใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็นินทาว่าที่ท่านแม่ทัพไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหน เป็นเพราะท่านแม่ทัพชอบผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนั้นก็คือนางเอก นางเอกก็ได้มาบอกพระเอกว่าตอนนี้พวกเราควรอยู่ห่างกันไหม เพราะคนในจวนสงสัยพวกเราทั้งคู่กันหมดแล้ว แต่พระเอกกลับไม่สนใจ ในเมื่อเขารู้แล้วว่านางเอกเป็นผู้หญิง เขาเลยแสดงความในใจออกมาให้นางเอกรู้ ขอเพียงนางอยู่ข้างกายเขาแบบนี้ เขาก็ไม่สนใจเรื่องใดแล้ว แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็จู๋จีกันอยู่ในห้องหนังสือ จนพ่อบ้านเซิ่งบังเอิญเดินมาเห็นว่าพระเอกกำลังโอบกอดนางเอกอยู่ พ่อบ้านเซิ่งถึงกับร้องไห้ออกมาเลยว่าเขาจะเอาหน้าไปเจอบรรพบุรุษของพระเอกได้ยังไง เขาคงอายไม่กล้าบอกพวกท่านว่าท่านแม่ทัพชอบผู้ชาย พระเอกเห็นแล้วก็หมั่นไส้พ่อบ้านมาก เขาจึงได้บอกกับพ่อบ้านไปว่านางเอกเป็นผู้หญิง พ่อบ้านเซิงได้ฟังแล้วก็ตกใจแล้วก็หยุดร้องไห้ทันที ส่วนแม่ของพระเอกนางได้เรียกพ่อบ้านเซิงไปถามเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกในคืนก่อน ที่พระเอกไล่คนในจวนออกไปจนหมด เหลือก็แค่หมอเถียนเท่านั้น เจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ พ่อบ้านเซิงก็ปากแข็งไม่ยอมรับความจริงกับแม่ของพระเอก ต่อมาความรักที่พระเอกมีต่อนางเอกมันก็เอ่อล้นออกมาจากอก แม้กระทั่งกลางวันแสกๆเขาก็จะเดินไปส่งนางที่ห้อง แถมยังสวีทต่อหน้าบรรดาสาวใช้อีก จนนางเอกบอกกับท่านแม่ทัพว่าท่านไม่อายบ้างหรอ แต่พระเอกก็ไม่สนใจดึงนางเข้ามากอดกลางลานบ้านเลย และในห้องนอนของนางพระเอกก็หยอกล้อนางให้นางช่วยทาครีมให้กับเขา ส่วนนางเอกก็แกล้งเขากลับเหมือนกัน นางแกล้งเอาหน้าไปใกล้ๆพระเอก พระเอกเลยโอบกอดนางไว้ แล้วเขาก็บรรจงจุมพิตไปที่หน้าผากของนาง ช่วงเวลานั้นแม่ของพระเอกก็มาเห็นเหตุการณ์นี้พอดี นางเอกเลยโดนทำโทษให้คุกเข่า เพราะทำให้ชื่อเสียงลูกชายของนางต้องป่นปี้ พระรองพอรู้เรื่องนี้เข้าก็รีบมาห้าม แม่ของพระเอกก็เลยยิ่งโกรธใหญ่เลย เพราะเขาเพิ่งจำได้ว่าพระรองก็เคยมีข่าวทำนองนี้กับนางเอกเหมือนกัน นางเลยโกรธนางเอกอย่างมากที่มาปั่นหัวลูกชายของนางทั้งสองคน และเมื่อสถานการณ์กำลังจะย่ำแย่ ทั้งพระเอกกับพระรองก็ได้พูดออกมาพร้อมกันว่าหมอเถียนคือผู้หญิง แม่ของพระเอกได้ยินดังนั้นก็ถึงกับอึ้งเลย แล้วก็บอกว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ส่วนนางเอกก็ได้แต่ยอมรับว่านางเป็นผู้หญิงจริงๆเจ้าค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป แม่ของพระเอกจะกีดกันนางเอกออกจากพระเอกไหม เพราะถ้าพระเอกโดนกีดกันพระเอกต้องใจขาดแน่ๆ เรื่องนี้ต้องไปแอบลุ้นกันต่อใน EP หน้าค่ะ
เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ เห็นปะล่ะว่าบอกแล้วว่าพอพระเอกรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงคือพระเอกน่ารักมากนะ แอบตามนางเอกตลอดเวลาเลยอะ แล้วแถมด้วยความเป็นท่านแม่ทัพใช่ไหม พระเอกยังแอบบ่นไว้ด้วยนะว่าคือรบทัพจับศึกยังง่ายมากกว่าการตามใจผู้หญิงอีก แหมก็คือเขาเป็นท่านแม่ทัพมาทั้งชีวิต และไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลย แล้วพอมาเจอนางเอกนะคะ คนแรกเขาก็เลยต้องมีอาการแบบนี้แหละ ใครชอบฉากไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะ ส่วนตัวนุชเองนะคือชอบฉากแรกมากนะคะ ที่ทางพระเอกพอรู้ว่านางเอกเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็คือแบบขี่ม้ากลับบ้านตัวเองอย่างโลดแล่นเลย แถมแบบคือหน้าดีใจแบบหน้าบานสุดๆนะคะ เหมือนกับคล้ายๆว่าตะโกนว่าเอ้ยนางเอกเป็นผู้หญิงคือด้วยความไม่โกรธนางเอกเลยนะคะ แถมยังดีใจมากด้วย อันเนี้ยคือคนหล่อทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ปะทำอะไรคือน่ารักไปหมดอะ โอเค นุชก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ตามกันต่อในคลิปใหม่ๆนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เย้